โอ้คุ้ม
มันดู
แค่อย่างดีเลย
แพ็คอย่างดีเลย
เอาออกอันเดียวก็พอแล้วที
ตกน้ำก็บ่เข้ากัน
ตกน้ำอะไรเนี่ยตรงนี้
อ๋อมัน
ไอ้หนังยาง ครับ
เพราะว่าลงเทลงมือเลยนะครับช้าๆนะครับ
นี่เม็ดมาร์กไง เขาเรียกเม็ดมาร์กหรือเปล่า เป็นเม็ดทดสอบ โอ้คุ้ม
มันดู
แค่อย่างดีเลย
แพ็คอย่างดีเลย
เอาออกอันเดียวก็พอแล้วที
ตกน้ำก็บ่เข้ากัน
ตกน้ำอะไรเนี่ยตรงนี้
อ๋อมัน
ไอ้หนังยาง ครับ
เพราะว่าลงเทลงมือเลยนะครับช้าๆนะครับ
นี่เม็ดมาร์กไง เขาเรียกเม็ดมาร์กหรือเปล่า
ครับการจับกุมในครั้งนี้นะครับคือทางเราได้รับแจ้งว่านะครับจะมี เรามีสายลับนะครับแจ้งว่านะครับจะมีการกลุ่มกระบวนการนะครับยาเสพติด ลักลอบนำยาเสพติดนะครับจาก ฝั่งสปป.ลาวนะครับข้ามมายังฝั่งไทยนะครับ โดย พฤติการเขาเรียกว่า มือน้ำก็คือ ที่ ผู้ที่ไปเอายาจากเรือข้ามมาขึ้นมาบนฝั่งนะครับ โดยผู้ถูกจับทั้งสองนายทั้งสองรายนะครับ ใช้รถยนต์คันนี้นะครับรถยนต์แล้วก็มาจอดไว้แล้วก็ สองคนอีกคนหนึ่งเฝ้ายาไว้คือเอายาขึ้นมาแล้วนะครับ มาวางไว้ บนป่าริมถนนนะครับแล้วอีกคนหนึ่งนะครับได้ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปรับสายนะครับคือสายของเราปลอมตัวมาเพื่อจะมาเป็น นักบินนะครับ นักบินก็คือคนรับยารับงานไปส่งในส่วนลึกในพื้นที่ส่วนลึกนะครับ ทีนี้ นะครับก็เลย ปลอมตัวมาก็เลยพอดี มีคนไปรับสายเข้ามานะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจแฝงตัว มากับสายลับนะครับ ก็เลย พอมาถึงจุดจับกุมนะครับ คนที่ไปรับขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ลงไปแล้วก็ไปแบกกระสอบยานะครับ ขึ้นจากป่าข้างทางนะครับ พอแบกขึ้นมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลย แสดงตัวเป็นตำรวจนะครับ แสดงเป็นตำรวจแล้วก็เข้าจับกุมได้ทั้งสองคนนะครับ ก็ยาบ้าก็ประมาณ 270,000 เม็ดครับผม
ผู้ต้องหารับว่าทำมากี่ครั้งแล้วครับ แล้วก็ยาชุดนี้จะเอาจากไหนไปถึงไหนครับ
ผู้ต้องหานี่รับว่าทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่งจะทำครั้งแรกนะครับ โดยรับจ้างจากพ่อค้าฝั่งลาวนะครับ ให้ ขนยามาไว้นะครับ ขนยามาไว้ แล้วจะมี กลุ่มพ่อค้ามารับ